ที่แล้วเราเรียนเรื่อง การแสดงพื้นเมืองภาคกลางจำได้ไหมคะลูก ที่คุณครูยกตัวอย่างไปการแสดงพื้นเมืองภาคกลางมีเพลงมีชื่อว่าเพลงอะไรนะคะลูก
เพลงเกี่ยวข้าวค่ะ
โอ้โห เก่งมากแสดงว่ายังจำกันได้อยู่เพลงเกี่ยวข้าวเนาะแล้ว เราจะรู้ได้อย่างไรว่าการแสดงเนี้ยที่นักเรียนเห็นเนี่ยคือการแสดงที่เรียกว่าเพลงเกี่ยวข้าวเราดูตรงไหนคะลูก เก่งมากการแต่งกาย ค่ะ ค่ะ ว่ายังไงคะเจษฎา ใช่อุปกรณ์ของเขามีอะไรบ้างคะลูก มีอะไรบ้าง
ครับ
ใช่มีเคียวแล้วก็มีข้าวใช่ไหมคะ แล้วก็ พื้นเมืองภาคใต้นะคะแต่จะไม่เป็นเพลงเหมือนภาคกลางจะเป็นวงดนตรีของภาคใต้นะคะซึ่งเราจะรู้ได้อย่างไรนะคะนักเรียนเปิดไปที่หน้า43นะคะก่อนถึงหน้า43จะมีหน้า42เห็นไหมลูกมันจะเป็นใบความรู้ว่าเราจะสังเกตได้อย่างไรว่า วงดนตรีนี้เป็นวงดนตรีของภาคใต้นะคะเราดูจากเครื่องดนตรีลูกนะคะเครื่องดนตรีเหล่านี้จะเป็นเครื่องดนตรีเฉพาะของทางภาคใต้เป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้าน นั่นก็คือจะมีในเรื่องของโทนนักเรียนเห็นกลองไหมลูกนะคะลักษณะของกลองสองใบเห็นไหมลูกกลองเล็กๆที่เขากำลังตีเราเรียกว่าโทนนะคะเราเรียกว่าโทน นะแล้วก็มีอีกอันนึงคือฆ้องคู่เห็นเป็นจุกๆฝาๆที่ทำจากทองเหลืองไหมคะลูก ที่มีสองอันคล้ายๆเตาขนมครกเลยนะอันนั้นเรียกว่าฆ้องคู่ทำมาจากทองเหลือง แล้วก็ฉิ่งนะถ้าเราเห็นแบบนี้แสดงว่าเป็นการแสดงดนตรีพื้นเมืองภาคใต้งั้นมีอะไรบ้างลูก
จริงค่ะ
มีฉิ่งความจริงฉิ่งก็เป็นของภาคกลางเหมือนกันนะลูกนะคะเพราะว่าฉิ่งเนี่ยเป็นเครื่องกำกับจังหวะนะคะใช้ได้หลายภาคนะคะแต่เครื่องหลักๆเลยอีก2อันคืออะไรคะลูกคืออะไรคะ โทนใช่ใช่ อะไรอย่างนึงนะคะ
ของคู่ค่ะ
ของคู่ของคู่มีลักษณะเป็นอย่างไร เป็นแบบไหนลูกทำมาจากอะไร ตาดีๆ ชู2นิ้วได้โอเค1 2 3โอเคอีกรูปหนึ่ง